สวัสดีครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาครับผมจัดคริสต์มาสน้อยๆครับผม อยู่ที่โบสถ์ครับผม นี่ครับ นี่เวทีเล็กๆน้อยๆครับผม ครับผม อาหารก็มีครับผม เยอะแยะ นี่น่ารักครับเด็กคนนี้ครับ
มองกล้องอยู่
ครับ น้องเพิ่นนี่ก็มีช่องอยู่แล้วครับ ช่องเพิ่นก็มีครับคนนี้ครับ
รับไม่ได้แล้วหนึ่ง
ยูทูบเบอร์ครับผมนี่ยูทูบเบอร์ใหญ่ครับ ว้าวเด็กคนนี้สวยมากเลยครับ สาวคนนี้ นี่ครับผม อาหารครับ โอ้ลืมถ่ายพ่อครัว ครับ ว้าวสุดยอดครับ ว้าวแม่ครัวก็สวย
แม่ครัว
เดี๋ยว
นักกิน
ดูสิ มีของกินเยอะแยะเลยครับผม นี่ครับ
มาได้พิกัดไหม
นี่หมึกย่าง ก็มีครับผม
เจโนลงไม่ย่างเมื่อกี้
อุ้ย ขอโทษ
วันนี้จะมากินส้มค่ะ
เย้
องค์พระเยซู
นี่ไส้ก็มีครับผม
สารภาพ ความ
รถไฟผมนะครับ
ถู
กแล้วถูกแล้ว
นำพา
รถไฟผม
องค์พระเยซู
ถูกแล้วถูกแล้ว
ขอทรงเอ็นดู จงรัก ให้มั่นคง พระคุณมากมาย
ว้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
ในพระเท่านั้น องค์พระเยซู ขอทรงเอ็นดู ถูกมารมารังแก ชีวิตแย่เกือบตายขอ ในพระองค์
กับความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม สำหรับคริสต์มาสปีนี้ครับผม
จงรักภักดี
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม สวัสดีครับ